สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจาะคำประกาศเปิดประเทศลุงตู่มีนัยยะสานต่อแผนอยู่ยาว 5 ปี สำหรับคำแถลงเปิดประเทศของนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม มีทั้งฝ่ายสนับสนุนและคัดค้าน หลายคนเห็นด้วยแบบมีเงื่อนไขเช่น เปิดได้แต่ก็ควรยกเลิกพรกฉุกเฉิน แต่ในสำคัญของคำประกาศดูเหมือนส่งสัญญาณการเมืองชัดเจนว่าลุงตู่สานแผนอยู่ยาว 5 ปี สาระสำคัญของคำแถลงที่คนทั่วไปจับได้คือ จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวแบบไม่กักตัว ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จากผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดส และมาจากประเทศความเสี่ยงโควิดต่ำ จากนั้นจะเปิดสถานบริการ และอนุญาตให้จำหน่ายแอลกอฮอล์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม และเตรียมไฟเขียวให้เดินทางกลับบ้าน ตลอดจนเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลปีใหม่ หลังการแถลงสังคมสงสัยว่าประเทศไทย พร้อมขนาดนั้นแล้วหรือ แต่คำพูดของนายกแสดงท่าทีเข้าอกเข้าใจผู้ที่ต้องเดือดร้อน จากสภาพเศรษฐกิจอย่างแสนสาหัสในช่วงที่ผ่านมาอย่างมาก ทั้งๆที่ปกติแล้วไม่ค่อยจะพูดถึงมากนัก รวมถึงพูดถึงกลุ่มสถานบริการ และสถานบันเทิงที่ถูกปิดยาว เหตุนี้เองจึงมีการวิเคราะห์จากคนในรัฐบาลว่าคำประกาศเปิดประเทศเป็นการส่งสัญญาณปูทางยุบสภา เพราะเป็นการมุ่งหาคะแนนนิยมจากกลุ่มคนที่ไม่ชอบรัฐบาล หรือโจมตีรัฐบาลมาโดยตลอดกล่าวคือ ยอมตามกระแสของกลุ่มคนเสียงดัง คือคนเดือดร้อน คนที่ใช้โซเชียลมีเดีย หรือมีสื่อในมือที่เรียกร้องมาตลอดให้เปิดประเทศ เอาใจคนรุ่นใหม่ และกลุ่มธุรกิจ SME ตลอดจนสถานบันเทิง ผับบาร์ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้มองรัฐบาลในแง่ลบมาตลอด ไม่เลื่อนเปิดเทอม 1 พฤศจิกายน เพื่อเอาใจเด็กๆ จะได้เลิกเรียนออนไลน์ และได้ไปเรียนที่สถานศึกษา เตรียมไฟเขียวให้กลับบ้านท่องเที่ยว และเฉลิมฉลองช่วงปีใหม่ เอาใจคนส่วนใหญ่ของประเทศ โดยเฉพาะคนต่างจังหวัด นายกพูดถึงขนาดนั้นว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่ประเทศที่เดือดร้อนรอไม่ได้แล้ว ฉะนั้นต้องเดินหน้าต่อไป คำพูดนี้คือการหาเสียงกับคนส่วนใหญ่ของประเทศ ที่อึดอัดกับสถานการณ์โควิด ต้องถูกปิดประเทศอยู่ภายใต้มาตรการเข้มข้น โดยเฉพาะมาตรการเคอร์ฟิวอย่างยาวนาน นายกพูดถึงการให้คนกลับบ้านเฉลิมฉลอง และรับนักท่องเที่ยวช่วงปลายปีถึงปีใหม่ แสดงว่านายกมองเกมยาวว่าตนเองจะอยู่ถึงปีหน้า และหากเกมเสี่ยงนี้สำเร็จ นายกได้คะแนนนิยมกลับคืนมาก็จะยุบสภาในปีหน้า เพื่อสู้ศึกเลือกตั้งอีกสมัย แล้วกลับมาเป็นนายกอีก 4 ปี รวมเวลา 5 ปี ตามที่ประกาศขอเวลาเอาไว้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่สำคัญ การประกาศจองเก้าอี้นายกอีก 5 ปีไม่ใช่คำพูดแบบกรอนพาไป ตามที่ให้โฆษกรัฐบาลออกมาปฏิเสธ แต่เป็นการพูดท้าทายไปถึงกลุ่มของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณภายในพรรคพลังประชารัฐ ว่าถ้าไปด้วยกันต่อก็ต้องชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่ใช่เสนอ 3 คนเผื่อเลือก หรือเผื่อหักกันภายหลังตามที่เป็นข่าว อีกทั้งต้องไม่ลืมว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนการเมืองที่มีแฟนคลับเหนียวแน่นคนหนึ่งแม้จะไม่มากแต่ก็ยังดูดีกว่าแคนดิเดตนายกจากพรรคการเมืองอื่นทุกคน ดูได้จากนิดาโพล สัปดาห์ล่าสุด ประเด็นคนไทยอยากให้ยุบสภาหรือไม่ แม้70%จะอยากให้ยุบสภา ทั้งยุบทันทีและยุบหลังแก้กฎหมายลูกเสร็จ แต่ก็มีร้อยละ 22.12 ที่เชียร์ว่าไม่ต้องยุบสภา ให้ลุงตู่อยู่ยาวไปเลยให้ครบเทอม 4 ปี กลุ่มนี้ต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับขนาดแท้ ตัวเลขนี้ใกล้เคียงกับคะแนนนิยมของแคนดิเดตนายก ตามที่นิดาโพลสำรวจเช่นกัน แม้พลเอกประยุทธ์จะมีคะแนนนิยมตกตามลำดับ ตั้งแต่ร้อยละ 28.79 เมื่อเดือนมีนาคม เหลือเพียงร้อยละ 17.54 ในเดือนกันยายน แต่ก็ยังนำเป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับแคนดิเดตที่เปิดตัวแล้วทุกคน เป็นรองเพียง คนที่คุณยังไม่รู้ว่าใครเท่านั้น ซึ่งเมื่อยังไม่มีบุคคลนี้ ก็ต้องถือว่าพลเอกประยุทธ์มีคะแนนนิยมอันดับหนึ่ง และถือว่าเป็นต้นทุนที่มีอยู่แล้ว และท้าทายทั้งพี่ใหญ่พลเอกประวิตรและพรรคพลังประชารัฐว่าจะกล้าทิ้งกันจริงหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ